ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่สามร้อยสิบห้า ความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวของมู่เฉิน ตอนที่สอง ภายในหุบเขาเมฆาร่ายรำ มู่เฉินยืนอยู่บนยอดเขา พร้อมด้วยศิษย์ทั้งหมดรายล้อมรอบตัวเขา สายตาของเขานั้นแน่วแน่เด็ดเดี่ยว ขณะที่เฝ้าดูการมาถึงอย่างช้าๆของเคอฉางจู ผู้อาวุโสมู่ไม่ได้พบกันนานเลย ฮัวเหยาเลียนเสียงแหลมสูงของเคอฉางจูได้ดียิ่ง และเมื่อรวมกับน้ำเสียงชั่วร้ายของเขา ก็ทำให้พวกลูกศิษย์พากันเย็นวาบไปตามสันหลัง หุบเขาเมฆาร่ายรำไม่ต้อนรับผู้อาวุโสเคอ ขอให้ผู้อาวุโสเคอไปจากที่นี่เถอะ ใบหน้าของมู่เฉินไม่ยินดียินร้าย และเขาก็ไม่ลังเลที่จะขอให้เคอฉางจูและลูกศิษย์ทั้งสองจากไป อูเสวียก็สังเกตมู่เฉินอยู่เงียบๆ นางคิดว่าเขาต่างจากผู้อาวุโสคนอื่นๆอย่างแท้จริง ในหุบเขาอื่นนั้น พวกผู้อาวุโสต่างก็รู้ถึงความตั้งใจของเคอฉางจู แต่ก็ยินยอมทำตามคำอนุมัติของฉินยู และปล่อยให้ศิษย์ของพวกเขาถูกสังเวยไป ซึ่งไม่มีใครทำอย่างมู่เฉินในตอนนี้เลย ผู้ซึ่งปฏิเสธเคอฉางจูในทันที อีกทั้งยังปกป้องสิทธิ์ของเขา โดยปราศจากความเกรงใจและความลังเลใจใดๆด้วย เหล่าศิษย์ที่ยืนอยู่ข้างมู่เฉินก็ไม่ได้แสดงสายตาหวาดกลัวแต่อย่างใด แต่เป็นสายตาที่กล้าหาญและต่อต้านท้าทาย ในลูกศิษย์พวกนั้น อูเสือก็พบหลงเหิงที่ยืนอยู่ข้างๆมู่เฉิน เขาตกใจที่เห็นอูเสืออยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็ได้สติอย่างรวดเร็ว และท่าทีของเขาก็ต่อต้านเช่นเดียวกับศิษย์คนอื่นๆด้วย เคอฉางจูที่ได้ฟังคำพูดเสียมารยาทของมู่เฉิน สีหน้าชั่วร้ายของเขาก็กลายเป็นโกรธอย่างรวดเร็ว เขาพูดออกมาอย่างเย้ยหยันว่า มู่เฉิน เห็นว่าเราเป็นผู้อาวุโสด้วยกันทั้งคู่ ข้าจะไม่ถือสาท่าทีของท่าน แต่อย่างน้อยท่านควรจะรู้ที่ทางของตนเองด้วย จุดประสงค์ในการมาที่นี่ของข้า เพื่อเลือกศิษย์จากท่าน ซึ่งเป็นความคิดของท่านประมุข ท่านกล้าพูดหรือว่าอำนาจของท่านในฐานะผู้อาวุโสนั้นเหนือกว่าประมุขน่ะ สีหน้าของมู่เฉินเมื่อได้ยินดังนั้นก็มืดครึ้มลง และหน้าของเหล่าลูกศิษย์เบื้องหลังมู่เฉินก็เริ่มแดงด้วยความโกรธ หลังจากที่ได้ยินถ้อยคำน่ารังเกียจพวกนั้น เฮ้ ข้าก็เพิ่งพบนะว่า พี่หัวเนี่ย เชี่ยวชาญการดึงดูดความเกลียดเข้าใส่ตัวเองอยู่ไม่น้อยเลย เชียวชูที่ประทับใจคำด่ายืดยาวของหัวเหยา ที่ส่งให้ความโกรธของเหล่าศิษย์หุบเขาเมฆาร่ายรำเดือดพล่าน ก็อดกระซิบชมเชยเขากับอูเสวียไม่ได้ เขาไม่ได้เป็นอย่างนี้อยู่เสมอหรือไง อูเสวียก็เลิกคิ้วถามขึ้นอย่างข้องใจ บุคลิกของหัวเหยาดูเย็นชาและไร้ความรู้สึก เขามักจะปากร้ายอยู่เสมอ และดูจะมีความสามารถในการทำให้ชาวบ้านปลอดแตกด้วยทักษะการพูดของเขาเพียงอย่างเดียว เออ แฮะ นั่นก็จริง เชียวชูพยักหน้าอย่างไตร่ตรอง เขาเองก็เคยประสบกับตัวเองมาแล้วอยู่หลายครั้ง ฮั่วเหยาก็พูดต่อไปว่า ผู้อาวุโสมู่ข้าขอแนะนำให้ท่านยอมรับข้อเรียกร้องอย่างสันติของเราตอนนี้และไม่สร้างเรื่องยุ่งยากให้กับตัวเองงานคัดเลือกศิษย์จากหุบเขาต่างๆของข้านั้นเป็นคำสั่งโดยตรงจากท่านประมุขผู้อาวุโสคนอื่นต่างก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ข้าจึงอยากขอให้ผู้อาวุโสมู่อย่าได้ดิ้นรนโดยเปล่าประโยชน์เลยมันจะเป็นอะไรนักกับศิษย์เพียงแค่สองคน กรามของมู่เฉินถึงกับขบกันแน่นใบหน้าของเขามืดลงด้วยความโกรธเขาก็ตอบกลับมาเรียบๆว่า ข้าจะไม่ยอมรับคำสั่งพวกนั้น สีหน้าของฮั่วเหยาก็ยิ่งดูชั่วร้ายมากขึ้น ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสมู่ของเราจะแน่วแน่ในการขัดคำสั่งของท่านประมุขเสียเหลือเกินถึงจะเป็นผู้อาวุโสการขัดคำสั่งของประมุขก็เป็นความผิดที่แม้แต่ท่านก็ไม่อาจแบกรับได้หรอกนะ หลังจากที่ฉินยูเข้ารับตำแหน่งประมุขของตระกูลชิงอวินอำนาจของผู้อาวุโสทั้งหลายก็ลดลงอย่างช้าๆไม่นานฉินยูก็ถืออำนาจในการว่ากล่าวและลงโทษผู้อาวุโสอยู่ฝ่ายเดียวยิ่งไปกว่านั้นมู่เฉินและฉินยูก็บาดหมางกันอยู่แล้วซึ่งก็เป็นที่รู้กันทั่วในตระกูลอวิน ตลอดเวลาที่ผ่านมามู่เฉินมักจะถ่อมตัวและหลีกเลี่ยงการดึงดูดความสนใจมาที่เขาและหุบเขาเมคาร่ายรำของเขาอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะไม่ให้ฉินยูมีข้ออ้างมาปะทะกับเขาแต่ถ้าเขาต้องทำความผิดฐานขัดคำสั่งประมุขฉินยูก็จะให้เหตุผลที่สมบูรณ์แบบในการกำจัดมู่เฉินนับตั้งแต่นี้ไป ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ล้วนฉลาดพอที่จะรู้ว่าสิ่งที่เคอฉางจูพูดนั้นหมายถึงอะไร โดยที่ไม่รอให้มู่เฉินตอบกลับหลงเหิงที่ยืนอยู่ข้างเขาก็ก้าวขึ้นมาข้างหน้า ผู้อาวุโสเคอท่านไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วข้าจะไปกับท่านเอง มู่เฉินถึงกับพูดอะไรไม่ออกเขาจ้องไปยังหลงเหิงที่อาสาเสียสละตัวเองเพื่อทุกคนไม่ช้าศิษย์อีกคนของหุบเขาเมคาร่ายรำก็ก้าวออกมาแสดงความตั้งใจที่จะตามผู้อาวุโสเคอกลับไปยังหุบเขาเมคาลี้ลับด้วย สถานการณ์เช่นนี้ย่อมไม่เคยได้ยินมาก่อนในหุบเขาอื่นๆศิษย์ทุกคนล้วนอยู่ให้ห่างจากฮั่วเหยาด้วยความกลัวว่าพวกเขาจะถูกเลือกให้ไปที่หุบเขาเมคาลี้ลับ และผู้ที่ถูกเลือกก็จะหวาดกลัวและคุกเข่าตรงหน้าของอาจารย์ของพวกเขาร้องไห้สะอึกสะอื้นวิงวอนขอให้ผู้อาวุโสของพวกเขาช่วยพวกเขาจากชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงนี้ได้ ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่สามร้อยสิบหกความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวของมู่เฉินตอนที่สาม ลูกศิษย์ทุกคนของตระกูลอินนั้นรู้ว่าถ้าพวกเขาไปลงเอยที่หุบเขาเมคาลี้ลับเมื่อไหร่นั่นหมายถึงชีวิตของพวกเขาจะจบสิ้นแต่ทว่าลูกศิษย์ของหุบเขาเมคาร่ายรำนั้นได้ทำตัวต่างออกไป พวกเขารู้ดีว่าความตายเท่านั้นที่รออยู่หากว่าพวกเขาไปที่หุบเขาเมคาลี้ลับแต่เพื่อที่จะป้องกันประมุขฉินยูไม่ให้มีข้ออ้างในการทำร้ายมู่เฉินพวกเขาก็เลือกที่จะเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องมู่เฉิน นั่นจึงเป็นการสร้างความประหลาดใจว่าเหล่าพวกลูกศิษย์นี้ต่างก็มีความเคารพนับถือมู่เฉินสูงขนาดไหนถึงทำให้พวกเขาเต็มใจมองข้ามความปลอดภัยของตนเองและยกชีวิตของตนเองให้แก่เขา อูเสือก็เฝ้าดูทุกสิ่งทุกอย่างเงียบๆและมองไปยังมู่เฉิน ศิษย์พวกนั้นเต็มใจตายพวกเขาแล้วเขาล่ะจะทำอย่างไรในตอนนี้ มู่เฉินก็เอามือจับหลงเหิงและศิษย์อีกคนไว้พร้อมกับดันพวกเขาไปข้างหลังก่อนจะพูดกับฮั่วเหยาว่า ข้าจะไม่ยอมให้ท่านเอาศิษย์ไปจากหุบเขาเมคาร่ายรำแม้แต่คนเดียวถ้าท่านยืนกรานจะพาไปให้ได้ก็ข้ามศพข้าไปก่อนโปรดไปจากที่นี่เถอะผู้อาวุโสเคอร์จะไปหาฉินยูก็ได้หรือทำอะไรก็ได้ที่ท่านต้องการในตระกูลหวินแต่ข้ามู่เฉินจะอยู่ที่นี่จะยืนหยัดต่อต้านท่านข้าพูดในส่วนของข้าแล้วตราบใดที่ข้ายังคงเป็นผู้อาวุโสแห่งหุบเขาเมคาร่ายรำเป็นอาจารย์ของลูกศิษย์พวกนี้จะไม่มีใครสามารถบังคับลูกศิษย์ของข้าให้ทำในสิ่งที่พวกเขาไม่เต็มใจทำได้ มู่เฉินนั้นไม่ได้รอคำตอบจากฮั่วเหยาเลยแม้แต่น้อยเขาหันหลังกลับและดันลูกศิษย์ของเขาให้กลับไป เขาแจ้งจุดยืนของเขาอย่างชัดเจนแล้วลูกศิษย์ของเขาจะต้องไม่ถูกฆ่า หืมข้ารู้สึกชื่นชอบมู่เฉินมากขึ้นไปอีกนะเขาดูเป็นคนดีกว่าที่พวกเสแสร้งขี้โอในหุบเขาอื่นเยอะเลย เชียวชูที่มองดูมู่เฉินจากไปพร้อมกับศิษย์ของเขาก็ยกย่องคุณธรรมของเขาอยู่ภายในใจ อืมนิสัยเช่นนั้นของมู่เฉินจะทำให้เขาถูกฆ่าถ้าหากว่าข้าเป็นเคอฉางจูตัวจริงแล้วนะ ฮั่วเหยาก็เอาสีหน้าชั่วร้ายออกแล้วกลับคืนสู่ความสงบเยือกเย็นเป็นปกติ มู่เฉินนั้นได้แบกรับความกดดันบีบคั้นทั้งหมดไว้ที่ตัวเขาแต่ถ้ามีใครไปกระตุ้นมันเขาก็จะไม่ยอมทนอีกต่อไป อูเสือก็รู้สึกดีใจที่มู่เฉินทำเช่นนี้หากว่ามู่เฉินทำเช่นเดียวกับผู้อาวุโสคนอื่นและยอมให้ฮั่วเหยาพาศิษย์ของเขาไปนางก็จะไม่ร่วมมือกับเขาอย่างแน่นอน เอ๊ะแล้วพวกนี้ล่ะข้ายังต้องเอามันไปซ่อนในหุบเขาเมคาไร่รำอยู่หรือไม่ เชียวชูถามในขณะที่มีถุงผ้าเล็กๆอยู่ในมือของเขา อูเสวียก็ส่ายหน้า เราต้องคุยกับมู่เฉินคุยปรึกษากันจริงๆอูเสวียพูด เฮ้อก็ถ้ามู่เฉินยังอยากเจอเราอยู่นะนะดูจากปฏิกิริยาของเขาเมื่อกี้นี้แล้วดูเหมือนว่าเขาแทบจะฆ่าพี่ฮั่วอยู่แล้วล่ะ เชียวชูไม่คิดว่าจะมีโอกาสไหนให้พวกเขามานั่งพูดคุยเจรจากันดีๆหรอก เขาจะมาพบเราแน่อูเสวียมั่นใจ เอ๊ะ เจ้ามีแผนหรือ ฮัวเหยาหันมาถามอูเสวีย เขารู้สึกว่าอูเสวียเนี่ยมีความคิดที่ฉลาดมากๆอยู่ในหัวไม่จบไม่สิ้น อูเสวียก็กวักมือเรียกฮัวเหยา และเขาก็เอียงหูเข้ามา นางกระซิบแผ่วเบาด้วยข้างหูของเขา ในตอนนั้นดวงตาของฮัวเหยาก็ส่องประกาย พร้อมกับพูดว่า อืม นี่อาจจะได้ผล ในเวลาต่อมาฮัวเหยาและลูกศิษย์ทั้งสองคนของเขา ก็ยังคงรั้งอยู่ในหุบเขาเมคาร่ายรำ แม้ว่าจะได้รับการขอร้องจากมู่เฉินให้จากไป แต่พวกเขาก็ยังคงเดินเตร็ดเตร่ไปรอบๆหุบเขา ในขณะที่ลูกศิษย์ของหุบเขาเมคาร่ายรำต่างก็คิดว่า พวกเขาทั้งสามนี้จากไปแล้ว จึงกลับไปทำหน้าที่ประจำวันของตนเอง มู่เฉินก็เข้าไปนั่งอยู่ในห้องหนังสือของเขา ใบหน้ามืดครึ้ม เขากำหมัดแน่นแล้วทุบลงบนโต๊ะอย่างแรง เขากัดฟันแน่น ขณะที่จ้องมองไปยังประตูที่ล็อกอยู่ตรงหน้าของตนเอง ดวงตาก็เต็มไปด้วยความโกรธเกลียดที่พร้อมจะระเบิดออกมา ทันใดนั้นหลงเหิงก็พรวดพราดเข้ามาในห้อง ผผู้อาวุโสมู่ เออเออ ผู้อาวุโสเคอลักพาตัวน้องหลินกลับไปที่หุบเขาเมคาลี้ลับแล้วขอรับ มู่เฉินก็ลุกขึ้นยืนในทันที เก้าอี้ถึงกับล้มกระแทกลงกับพื้น ความไม่เชื่อกับสิ่งที่ได้ยินนี้ มันปรากฏขึ้นมาอยู่ในแววตาของเขา อุ้ยเคอฉางจู เจ้าทำเกินไปแล้ว ให้ศิษย์ทุกคนอยู่ในหุบเขาเมคาร่ายรำ และห้ามทุกคนออกไปข้างนอก ข้าจะไปยังหุบเขาเมคาลี้ลับ มู่เฉินขบฟันแน่น เขาไม่คิดว่าเคอฉางจูจะต่ำช้าเช่นนี้ ทั้งที่เขาปฏิเสธไปอย่างชัดเจนแล้วเฮ้ยเคอฉางจูยอมลดเกียรติของตนเอง มองข้ามเขาโดยสิ้นเชิง และลักพาตัวศิษย์ของหุบเขาเมคาร่ายรำไป มู่เฉินก็ไม่สามารถอดกลั้นได้อีกต่อไปแล้ว หลายปีแห่งการเก็บกดเป็นเหมือนเชื้อไฟ ที่ทำให้ความโกรธในอกของเขาพุ่งออกมา หลังจากที่ออกคำสั่งให้กับหลงเหิงแล้ว เขาก็รีบเร่งไปยังหุบเขาเมคาลี้ลับอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าเคอฉางจูกล้าทำร้ายแม้เพียงเส้นผมศิษย์ของเขาแล้วก็ เขาจะฝังคนในหุบเขาเมคาลี้ลับทั้งหมดไว้ด้วยกันเลย